สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมายกตัวอย่างการเขียนคำสั่ง CSS ง่ายๆนะครับ สมมุติว่าเรามีปุ่มนะครับสมมติว่าเราสร้างปุ่มขึ้นมานะครับก็เป็น button นะฮะ button slash button นะครับ แบบนี้นะครับเป็นการสร้างปุ่มขึ้นมา จากนั้นก็ลองใส่ชื่อปุ่มลงไปนะครับสมมติว่าผมจะเป็นปุ่มบันทึก ข้อมูล โอเคนะครับ กดปุ่มบันทึกนะครับแล้วก็มาลอง refresh หน้าจอดูครับ เรียบร้อยนะครับนี่คือปุ่มธรรมดานะครับที่ถูกสร้างจากโค้ด HTML นะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากตกแต่งปุ่มนะครับเราก็อาจจะมาใช้สไตล์นะครับในส่วนของ head ก็ได้นะครับ ก็พิมพ์สไตล์ขึ้นมาก่อนนะครับสไตล์อย่างเงี้ย แล้วก็ slash style นะครับแบบนี้ จากนั้นนะครับวิธีการเขียน CSS ให้กับปุ่มนะครับมันก็เขียนได้หลายแบบเนาะ ถ้าเขียนแบบแรกนะครับเราเรียกว่าเขียนแบบแท็กนะครับก็คืออ้างชื่อแท็กนี้เลยนะครับ Copy ชื่อมาเลย คือ button นะครับอ้างถึง button แบบนี้ ปีกาเปิดปิดแบบนี้เลยกด enter เลยนะครับ เสร็จแล้วถ้าเราอยากใส่พื้นหลังให้กับปุ่มนะครับเราก็เรียกคำสั่ง background นะครับ back ground background นะครับ colon นะครับแล้วก็ระบุสีนะครับ โดยการใส่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมก่อน sharp นะครับสมมติว่าผมจะใส่สี 00 A1 DA โอเคนะครับ semicolon นะฮะ กดปุ่มบันทึกครับ แล้วก็มา refresh ดูครับ เนี่ยเราก็จะได้สีปุ่มขึ้นมาเรียบร้อยเห็นไหมครับ ถ้าเราอยากให้ตัวหนังสือเป็นสีอะไรนะครับเราก็ใช้คำว่า color ครับ color colon นะครับ สีขาวเนาะก็ FFF ก็ได้ นะครับ จากนั้นกดปุ่มบันทึกครับตัวหนังสือในปุ่มก็จะกลายเป็นสีขาวครับ แบบนี้เห็นไหมครับ ถ้าอยากให้ปุ่มนะครับโค้งนะครับจะให้ปุ่มโค้งมันเป็นเหลี่ยมตอนนี้นะครับ ก็ใช้นะครับ คำว่า border นะครับ border ขีด radius นะครับ radius นี่แหละ radius นะครับ colon นะครับแล้วก็ระบุนะครับตัวเลขลงไปนะครับเช่น 10px นะครับ semicolon นะครับบันทึกดูนะฮะ จากนั้นก็ลอง refresh ดูนะครับ เนี่ยนะครับปุ่มก็จะโค้งนะครับ อันนี้คือการเขียน CSS ให้กับ นะครับให้กับ tag HTML นะครับ ถ้าเราไม่เขียนนะครับแบบ button tag นี้นะครับ ถ้าเราระบุเป็น class ล่ะนะครับ เราก็ต้องใช้คำว่า class เท่ากับ นะครับ btn อย่างนี้นะครับ ถ้าเราจะเขียน CSS แบบอ้างถึง class นะครับ ตรงนี้เราต้องไปแก้ตรงนี้เป็น dot นะครับ btn นะครับ เวลาอ้างถึงชื่อคลาสนี่ ตรงนี้ก็ต้องเป็น .btn นะครับ กดบันทึกดูครับ แล้วก็ลอง refresh ดูครับ เนี่ยนะครับ CSS ก็จะทำงานเหมือนเดิมนะครับ หรือนะครับไม่มีคลาสแต่ใช้เป็น id นะครับ id เท่ากับ btn นะครับ ถ้าระบุเป็น id เท่ากับ btn แบบนี้ ตรงนี้ก็เปลี่ยนจากจุดนะเป็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแทนนะครับ sharp btn แบบนี้ นะครับ เสร็จแล้วก็นะครับลอง refresh ดูครับ เนี่ย CSS ก็จะทำงานเหมือนเดิม เห็นไหมครับ อันนี้คือเป็นตัวอย่างการเขียนคำสั่ง CSS ง่ายๆนะครับ ให้เข้าใจง่ายนะครับ ว่าจะเขียนแบบแท็กก็ได้นะครับ เขียนแบบ class ก็ได้ หรือเขียนแบบ ID ก็ได้ ต่างกันตรงนี้เองนะครับ ถ้า class ก็ใส่จุด ID ก็ใส่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับ ถ้าเป็นแท็กก็ระบุชื่อแท็กนะครับ ก็จะควบคุมนะครับในการเขียนคิ้วทาปากนะครับให้กับ Object นั้นๆได้เลยนะครับ เหมือนตัวอย่างนี้นะครับ ยังไงก็ไปลองทำความเข้าใจเกี่ยวกับ CSS กันดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ